เยอะทุกคนนะครับ วันนี้ Madam อยากกิน cake ขึ้นมา มาดูซิว่าหมอสุนินจัดอะไรให้
โอเค โอเค
โอเค
ทานทุกอย่างนะคะ เริ่มจากไอติม อันนี้ไอติม mango อันนี้ raspberry อันนี้ green tea
ชาเขียว
raspberry ภาษาไทยอะไร ก็ไม่รู้ raspberry
อันนี้อะไร
raspberry
ราสเบอร์รี่เหมือนกัน
อันนี้รู้ไหม อันนี้เป็น passion fruit ภาษาไทย
Passion fruit นะครับ passion fruit
passion fruit เหมือนกันจำไม่ได้
แก้วมังกรปะ
ไม่ใช่ เป็นอะไรนะเปรี้ยวๆไม่เป็นไร
อะไรต่อ
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
กินเก่งนะคุณเนี่ย
ไอ้กินเก่งอยู่แล้ว อันนี้รู้ไหม อันนี้ทอฟฟี่
ทอฟฟี่ทอฟฟี่ทอฟฟี่
ทอฟฟี่เลยทอฟฟี่อร่อยมาก ชิมก่อน
อร่อย
รู้ไหมอันนี้อะไร โอ้ อันนี้กาแฟไม่ใช่ อันนี้ทอฟฟี่ อันนี้ banana อันนี้เป็น
กินเก่ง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 
กาแฟ
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเช็คบิลมาหมอสุนินสะดุ้งหมดเลย
อร่อยมาก I ชอบขนม
มีอะไร ให้กินอีกเปล่ามีอันนี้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 ของโปรดของผม
very nice โอเค อันนี้ you กิน
อันนี้คาราเมลคัสตาร์ด
ใช่ อร่อยมากรู้ไหม
แต่ทุกคน
I ชอบอะไร I ชอบอันนี้เยอะที่สุด banana banana อร่อยมากกล้วย
คุณชอบกล้วยเหรอ
อร่อยมากเลย
กล้วยภาษาไทยพูดว่าไง
กล้วย
แล้วผลไม้คุณไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ไม่กินคราวนี้มาดูนะคุณหมอสุนิน
วันนี้ หมอกินอะไร
หมอสุนินจะกิน cake ก้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้
ตัดไปเลย
จริงเหรอ โอ้
ตัดเลยหมอสุนินจะกิน
กินหมด กิน อร่อยมาก
นี่เราอยู่ที่โรงแรมเซนต์รีจิส โรงแรมที่ถือว่าหรูที่สุดในประเทศไทย มากินข้าวไม่กินนะมากิน cake เย้